สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับเอาละครับวันนี้แมงกะบี้ก็จะมาพูดถึงตารางงานนะครับของคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี แล้วก็ตารางงานรับเชิญของน้องนุ่น-เนตรชนกมาให้ FC ได้รับฟังกันว่ามีรับงานที่ไหนจังหวัดไหนกันบ้างนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูตารางนะครับในขณะที่ ผมกำลังเล่าข่าวเนาะฝนก็ตกลงมาเย็นสบายครับทุกคน นะครับเนี่ย ฝนตกลงสังกะสี FC ก็ได้ยินเสียงเนาะ นะ ฝนยังตกไม่แรงมากนะครับก็ยังพออ่านข่าวได้อยู่ นะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากวันที่5นะครับก็คือวันนี้ นะครับเป็นวันแรกนะครับ ของคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับทุกคน วันที่5ก็คือตลาดนัดเสรีคูบัวนะครับตรงข้ามวัดโขงนะครับผม ตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับพร้อมด้วย แขกศิลปินรับเชิญน้องนุ่น-เนตรชนกนั่นเองก็คือคืนนี้ครับ FC ไปดูกันนะ ใครที่อยู่ใกล้นะครับไปดูได้แต่ถ้าใครไม่สะดวก ก็รับชม ไลฟ์สด ผ่านทางเพจ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็ เพจยิ้มใหญ่ นะครับสตูดิโอ นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาวันต่อไปกันบ้างครับวันที่8มิถุนายนนะครับ วัดห้วยชินศรีนะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ อ๋อ วันที่8ก็ยังอยู่ราชบุรีนะครับ แต่ว่าคนละอำเภอ นะครับ โอเคครับต่อไปครับวันที่11นะครับ11มิถุนายนนะครับ วัดเขาเทียมสวรรค์นะครับทุกคน ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีโอ้โห รู้สึกว่าคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ย จะเล่นที่ราชบุรีหลายวันเลยนะ นะครับไปครับต่อไปครับ วันที่16มิถุนายนนะครับ วัดเกตสโมสร อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับพร้อมด้วยแขกรับเชิญน้องนุ่น-เนตรชนกด้วย นะครับวันที่16นะครับน้องนุ่นก็ได้แสดงลิเกให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ไปต่อครับทุกคน แต่ณขณะนี้ฝนตกเยอะเลยครับ FC ได้ยินเสียงเนาะ นะครับพอดีแมงกะบี้อัดคลิปอยู่เสียงฝนมันตกนะครับธรรมชาตินะครับ ต่อไปครับวันที่22มิถุนายนนะครับ อันเนี้ย นะครับ ก็คือคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยเป็นแขกรับเชิญนะครับทุกคน โรงละครแห่งชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับคณะลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับทุกคน นี่นะครับ หลังจากที่ ได้เอาน้องนุ่นไปรับเชิญเนี่ย คราวนี้ก็คณะของพ่อน้องนุ่นก็ได้เอาคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีมารับเชิญบ้างนะครับ ต่อไปครับวันที่ โอเค เมื่อกี้ก็คือเมื่อวานมันมีคิวงานใหม่มาก็คือบ้านแม่น้ำหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราบอกงานแม่น้ำหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับวันที่24และก็วันที่25มิถุนายนนะครับ ทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีพร้อมน้องนุ่นเนตรชนกทำการแสดงที่บ้าน แม่น้ำหนึ่ง ตำบล อำเภอด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นแหละครับ24 25 2วันเลยนะสุดยอด ขอบคุณ แม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับที่ <coughs> เมตตา คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็น้องนุ่นเนตรชนก นะครับ โอ้โหอยากให้ถึงไวๆนะ FC นะครับ ก็ นะมันต้องรอตามคิวนะ ต้องรอตามคิวแล้วก็ต้องรอตามวัน นะครับ เดี๋ยวมันก็มาถึง นะครับไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มาถึง แต่วันนี้สุดยอดแล้วคืนแรกด้วยที่ ราชบุรี นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางวันต่อไปนะครับ วันที่27มิถุนายนนะครับ วัดสระมะเกลือนะครับตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีโอ้อันนี้มาลพบุรีนะ งานไหว้ครูชมรมลิเกลพบุรี น้องนุ่นเนตรชนกเป็นแขกรับเชิญนะครับว้าว นะครับอยู่ในงานไหว้ครูนะครับทุกคน งานนี้ก็น่าไปนะ งานนี้น่าไปครับที่ลพบุรีอ่ะนะครับ อันนี้เราจะ บอกเฉพาะ ตารางงานเดือนมิถุนายนก่อนนะครับ ส่วนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวให้เขารับงานแล้วก็ ให้ ทางคณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ย เขาโพสต์ในเพจของเขาก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเอาเดือนที่จะถึงก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังมาไม่ถึงเนาะ กรกฎาคมเนี่ยก็ ถัดจากมิถุนายนนั่นแหละ ก็คิดว่าเดี๋ยวรอให้มันหลายๆวันเนาะ ค่อยสรุปนะครับก็คือเราก็จะอัปเดต เดือนต่อเดือน นะครับอันนี้คือเดือนมิถุนายน นะครับแต่คืนนี้ ห้ามพลาดนะทุกคน ใครอยากดูน้องนุ่นเล่นลิเกนะครับไลฟ์สดนะครับ ยิ้มใหญ่สตูดิโอ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับทั้ง2เพจนี้นะครับทุกคน2เพจนี้นะ โอ้นะครับทุกคนตอนนี้ฝนแบบ ตกแบบ ช่ำๆไปเลยครับทุกคน ก็ ดีใจครับที่ นาข้าวอ่ะ นะครับนาข้าวจะมีน้ำแล้วนะครับทุกคน สดชื่นมากทุกคนนะ นี่ครับ การได้กลับมาอยู่บ้านก็ดีมากๆเลยครับทุกคน ได้อยู่กับแม่แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวเนาะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ว่า ช่วงนี้หน้าฝนครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า ถ้าผมเดินทางไปถ่ายน้องนุ่นนะครับ ที่โคราชเนี่ย ผมจะเจอฝนระหว่างทางหรือเปล่า มันมีอุปสรรคนะครับ แต่ผมต้องเดินทางล่วงหน้านะครับ ก็ยังลำบากอยู่เนี่ยตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเจอฝนตกหนักต้องหยุดนะครับ เนี่ย ถ้าตกอย่างเงี้ย ถ้าตกแบบนี้ต้องจอดข้างทางเพื่อหลบฝนก่อนนะครับ เพราะว่าอันตราย เวลาที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากฝนนะครับตกเยอะมากๆนะครับทุกคนนะครับ ก็นะครับ ขอให้ FC นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนุ่นเนตรชนก แล้วก็คณะลิเก รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี แนท นุก นุ่น 3 นอนะครับ 3 นอนี้นะทุกคนนะครับแมงกะบี้ก็คอยอัปเดตข่าวคราวน้องนุ่นด้วย แล้วก็คณะลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีด้วยนะครับ แล้วก็ลิเกท่านอื่นๆด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าแมงกะบี้ทำคอนเทนต์ลิเกนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ